ถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าคนไหนเนี่ยผ่านช่องนี้มาได้เนี่ยคุณลูกค้าจะได้ทานหมูกระทะบุฟเฟ่ฟรีๆไปเลยค่ะ
Yes ฉันไม่กินดีกว่าค่ะ
ค่ะ นี่ค่ะใบเสร็จ
ใบเสร็จอะไรอะคะ
ใบเสร็จที่ลูกค้าต้องจ่ายเงินไงคะ
อะไรนะคะ
เอาละค่ะสำหรับโปรโมชั่นเปิดร้านวันแรกถ้าเกิดว่าคุณลูกค้าคนไหนเนี่ยผ่านช่องนี้มาได้เนี่ยคุณลูกค้าจะได้ทานหมูกระทะบุฟเฟ่ฟรีๆไปเลยค่ะ
แต่สำหรับใครที่ผ่านไม่ได้เนี่ยไม่ต้องเสียใจเลยนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยยังมีส่วนลดให้กับคนที่ไม่ผ่านเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
จริงเหรอคะ ถ้าฉันผ่านช่องนี้ได้เนี่ย ฉันจะได้กินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์ฟรีเลยเหรอคะ
จริงแท้แน่นอนเลยค่ะคุณลูกค้า
เยี่ยมไปเลยอะที่มาเจอร้านนี้ตอนเงินเดือนใกล้หมดพอดี งานเนี้ยไม่ต้องเสียค่าข้าวไปหนึ่งวัน คุณคะ งั้นฉันขอเดินเลยนะคะ
เชิญเลยจ้า
Yes! คุณดูสิคะ ฉันเนี่ยเดินผ่านได้สบายๆเลยนะคะ แบบเนี้ยฉันก็ได้กินหมูกระทะบุฟเฟ่ต์ฟรีเลยใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะถ้าอย่างนั้นเชิญลูกค้าด้านในได้เลยนะคะ
ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
นี่พี่แอน พี่แน่ใจนะว่าเราจัดกินฟรีแบบเนี้ยเราจะไม่ขาดทุนอะ
รับรองเราไม่ขาดทุนแน่นอนแต่เชื่อฉันสิ
โอเคพี่
เอาละค่ะเชิญลูกค้าคนต่อไปเลยค่ะ
เชิญค่ะ
เชิญลูกค้าคนต่อไปเลยค่ะ <laughs> เชิญเลยค่ะเชิญคุณลูกค้าคนต่อไปค่ะ
ฉันไม่กินดีกว่าค่ะ
ค่ะ ผู้หญิงคนเนี้ยกินไปเยอะไหม
ไม่นะพี่ เท่าที่สังเกตเนี่ยก็กินเรื่อยๆเพลินๆอะไม่ได้ตักเยอะขนาดนั้น
แต่ว่าใช้เวลากินนานใช่ไหม
ประมาณสามชั่วโมงอะจากที่เริ่มกิน
เกินมาชั่วโมงครึ่ง เยี่ยมเลย ปล่อยให้นางกินไปสักพักก่อนนะ
อิ่มสุดๆ อย่างเงี้ยอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืนแน่ๆงานนี้ ขอบคุณนะคะ ร้านหมูกระทะของคุณเนี่ยอร่อยมากเลยค่ะ งั้นฉันขอตัวนะคะ
เดี๋ยวค่ะ <laughs> นี่ค่ะใบเสร็จ
ใบเสร็จ ใบเสร็จอะไรอะคะ
ก็ใบเสร็จที่ลูกค้าต้องจ่ายเงินไงคะ
อะไรนะคะ จ่ายเงินไหนคุณบอกว่าถ้าใครเดินผ่านช่องนั้นได้จะได้กินฟรีไม่ใช่เหรอคะ แบบเนี้ยมันโกหกกันชัดๆเลยนี่คะ
ไม่ใช่นะคะคุณลูกค้า ทางร้านเราเนี่ยให้คนที่เดินผ่านช่องนั้นเนี่ยกินฟรีจริงๆค่ะ แต่ว่าต้องกินในระยะเวลาที่จำกัดคือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ตั้งแต่ที่คุณลูกค้าเข้ามาเนี่ยคุณลูกค้าใช้เวลานั่งกินไปสามชั่วโมง ก็เท่ากับว่าคุณลูกค้ากินเกินมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งค่ะ ทางร้านเนี่ยต้องขอเก็บค่าเกินเวลานะคะ
เอ่อเดี๋ยวนะคะ แต่ทางร้านไม่ได้แจ้งก่อนนะคะ ว่าจำกัดเวลาแบบเนี้ยฉันไม่ผิดนะคะ
ไม่แจ้งเนี่ยลูกค้าก็ต้องทราบไหมล่ะคะกฎของร้านบุฟเฟ่ต์เนี่ยมันก็จำกัดเวลาอยู่ที่หนึ่งชั่วโมงครึ่งอยู่แล้วนะคะร้านใหญ่ๆเขาก็มีกฎแบบนี้กันนะคะ
อ่ะนี่คุณ คุณพูดแบบเนี้ยหมายความว่าลูกค้าผิดอย่างนั้นเหรอคะ ไม่อะยังไงฉันก็ไม่จ่าย เพราะถือว่าทางร้านเนี่ยไม่ได้แจ้งฉันก่อน
ไม่ได้นะคะ คุณลูกค้ากินฟรีก็กินไปแล้ว ยังจะทำตัวมีปัญหาอีก
ฉันว่าคนที่ทำตัวมีปัญหาเนี่ยคือพวกคุณมากกว่านะคะ
นี่คุณอย่ามาปากดีนะระวังหน้าสวยๆของคุณอ่ะจะมีรอยแผล
เอาล่ะ ไม่ต้องเถียงกันค่ะ ฉันว่านะ คุณรีบๆจ่ายเงินมา แล้วก็รีบๆออกไปจากร้านซะเถอะ ฉันไม่อยากให้มันเป็นเรื่องใหญ่
ไม่อะยังไงฉันก็ไม่จ่าย
ไม่จ่ายใช่ไหมได้ สวัสดีค่ะทุกคน
เฮ้ย นั่นเธอทำอะไรอ่ะ
ดูนะคะ นี่คือโฉมหน้าของคนที่มากินบุฟเฟ่ต์แล้วก็ไม่จ่ายเงินนะคะ ดูนะคะ แต่งตัวเนี่ยก็ออกจะดูดี แต่ทำสันดานแย่ๆ สันดานต่ำๆ อย่าให้มันมีที่ในสังคมนะคะทุกคน ดูไว้ค่ะ
เฮ้ยหยุดถ่ายเดี๋ยวนี้นะเธอถ่ายคลิปเหรอฉันบอกให้หยุดถ่ายไง
นี่คุณ ถ้าเกิดว่าคุณอยากให้ทางเราหยุดถ่ายเนี่ย คุณก็จ่ายค่าเกินเวลามาค่ะ
เออฉันจ่ายก็ได้ แต่ถ้าฉันจ่ายแล้วอ่ะเธอต้องหยุดถ่ายคลิปเดี๋ยวนี้เลยนะ
ต้องให้ถึงขั้นนี้ จ่ายมาสิ
เท่าไหร่อ่ะ
ค่าเกินเวลาครึ่งชั่วโมงละพัน หนึ่งชั่วโมงครึ่ง ก็เป็น สามพัน บาทค่ะ
ว่าไงนะค่าเกินเวลาอะไรตั้งสามพันจะบ้าเหรอ แบบเนี้ยมันปล้นกันได้ชัดเลยนี่
นี่จะจ่ายไม่จ่าย ถ้าไม่จ่ายนะ ฉันโพสต์คลิปจริงๆด้วย
เออเดี๋ยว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  จ่ายจ่ายจ่ายก็ได้ แต่ว่าถ้าฉันจ่ายแล้วเนี่ยเธอต้องลบคลิปนั้นนะเข้าใจไหม
จ่ายมา
แล้วก็ลบคลิปด้วย
ลบแล้ว
ฉันฝากไว้ก่อนนะพวกแก
ขอบคุณที่มาอุดหนุนนะจ๊ะ
เป็นไงกี้ ฉันบอกแล้วว่าแผนของฉันเนี่ยไม่ต้องห่วง
เยี่ยมมากเลยพี่แอน ให้กินฟรี แต่ไม่ขาดทุน มันมีจริงๆด้วยว่ะ
โอ๊ย หมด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  โอ้ยเงินเดือนก้อนสุดท้ายของเดือนนี้ของฉัน หน่อยไอ้ร้านหมูกระทะขี้โกง เรื่องเนี้ยฉันไม่ยอมจบง่ายๆแน่ มาโกงใครไม่โกงท่านมาโกงคนที่เงินเดือนใกล้หมดอย่างฉันเนี่ยนะ คอยดูเหอะ ฉันจะเอาคืนนี้สะสมเลย เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย กี้ ป้าคนนั้นแกมานั่งกินนานหรือยังอะ
เพิ่งกินได้ชั่วโมงเดียวเองอะดิพี่ งานเนี้ยเราเจอของจริงแล้วแหละ
แล้วทำไมแกปล่อยให้ป้าเข้ามา
ก็ป้าแกผ่านช่องเข้ามาได้อะฉันก็ต้องให้ป้าแกกินฟรีดิ แต่ใครมันจะไปคิดล่ะ ว่าแค่ชั่วโมงเดียวอะป้าแกจะล่อของสมดเกลี้ยงร้านขนาดเนี้ย เอาไงดีพี่แอน ขืนให้ป้าแกกินต่อนะ มีหวังร้านเราเจ๊งแน่ๆอะ
หรือว่าป้าแกจะเป็นปอบจริงๆวะ
อุ้ยไร้สาระนะพี่แอน ฉันว่าพี่รีบคิดหาวิธีให้ป้าแกหยุดกินก่อนเร็วๆ
ไม่ตายอดตายอยากมาจากไหนวะ แก่ขนาดนี้แล้วยังกินเยอะอีก เฮ้ย เอาไงดีวะเนี่ย ฉันคิดออกแล้ว กี้ แกว่าป้าเนี่ยจะรู้จักกฎของการจำกัดเวลาของร้านบุฟเฟ่ต์ไหม
โอ้ยพี่แก่หงำเหงือกซะขนาดเนี้ยคงน่าจะไม่รู้หรอกว่าแต่พี่จะทำอะไรอ่ะ
เดี๋ยวก็รู้ เดี๋ยวแกเนี่ยไปชวนป้าแกคุยนะ เรื่องที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวฉันจัดการเอง
โอเคพี่ เป็นไงบ้างจ๊ะป้าอร่อยไหมจ๊ะ ถ้าป้ากินของอร่อยแล้ว รบกวนป้าจ่ายเงินค่าของอร่อยด้วยนะจ๊ะ
เอ่อ อะไรกันนะแม่หนู ไหนบอกว่าถ้าใครผ่านช่องนั้นได้ ก็จะได้กินฟรีไง
ใช่ค่ะ ได้กินฟรี แต่ว่าได้กินฟรีแค่สามสิบนาทีนะคะ ตามที่ป้ายประกาศติดไว้ชัดเจนค่ะ
เอ้ย ไอ้หนู เมื่อกี้ตอนป้าเข้ามา มันยังไม่มีเลยทำไมตอนนี้มันมีแล้วอะ
หนูว่าป้าน่าจะแก่แล้วแหละแล้วสายตาเนี่ยก็เลอะเลือน ป้ากินเกินเวลาที่จำกัดเนี่ยป้าจ่ายค่าปรับมาให้พวกฉันเลยนะ ห้าพันบาท
โอ้ห้าพันแล้วแม่หนู โอ้ยป้าไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอก
ถ้าป้าไม่จ่ายเนี่ย ฉันต้องแจ้งตำรวจจับป้า เพราะว่าป้าทำผิดเงื่อนไขของทางร้าน ทั้งๆที่ทางร้านเนี่ยก็แปะป้ายประกาศไว้ชัดเจนแล้ว
เออคือ
ป้าจะจ่ายหรือไม่จ่ายฮะ ฮะ
ไม่ต้องจ่ายค่ะป้า
นี่แก
นี่แก
นี่แกอย่ามายุ่งนะ มันไม่ใช่เรื่องของแก
ทำไมจะไม่ใช่เรื่องของฉัน ก็ในเมื่อป้าคนนี้เป็นพี่สาวฉันเอง
เฮ้ย นี่ แกไม่ใช่คนแก่เหรอเนี่ย นี่แกปลอมตัวเหรอ แกเป็นใครกันอะ
หมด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  ไม่เหลือสักบาทแล้วเนี่ย
เอ้ย เป็นไรอะน้ำว้าทำไมดูหงุดหงิดจัง แล้วที่บอกว่าหมด หมดอะไรหรอ
ก็เงินฉันนะสิพี่บิวโดนในร้านหมูกระทะมันโกงไปหมดเลยเนี่ย
อะอะไรนะ ร้านหมูกระทะงั้นเหรอ
ใช่สิพี่บิว
โอ้ยแล้วมันโกงยังไงอะไหนเล่ามาสิ
ก็คือตอนแรกเนี่ยนะฉันก็ได้โปรโมชั่นกินฟรีจากเกมร้านหมูกระทะอะไรเนี่ยแหละแล้วเจ้าฉันน่ะก็นั่งกินไปเรื่อยๆนั่งกินไปเพลินๆแล้วมันก็มาบอกว่าเกินเวลาทั้งๆที่มันไม่ได้บอกว่าจำกัดเวลา
แล้วมันโกงยังไงอะ
ก็โกงตรงที่มันบอกว่าไม่จำกัดเวลาไงพี่ฉันเนี่ยนั่งมาสามชั่วโมงแล้วมันบอกว่าเกินมาหนึ่งชั่วโมงครึ่งคิดค่าปรับครึ่งชั่วโมงละหนึ่งพันบาททั้งหมดมันสามพันเลยนะพี่บิวโอ๊ย
อะไรนะสามพันเลยเหรอแล้วแกได้จ่ายมันไปปะ
ตอนแรกเนี่ยฉันก็จะไม่จ่ายหรอกนะพี่แต่มันเล่นแง่ถ่ายคลิปขู่ฉันเนี่ยสิฉันก็เลยต้องจ่าย อุ้ย หูแล้วยิ่งแค้นไม่หายเลยเนี่ย
โหไม่น่าเชื่อเลยอะว่ายังจะมีคนทำมาหากินแบบนี้อยู่อะเฮ้ย เออน้ำว้าพี่ว่าน้ำว้าเนี่ยแจ้งตำรวจดีกว่าปะ
ตอนแรกฉันก็จะแจ้งนะพี่ แต่ว่า
แต่ว่าอะไรอะ
แต่ฉันเนี่ยอยากจะแก้เผ็ดแล้วก็สั่งสอนไอ้เจ้าของร้านขี้โกงนั่นซะหน่อย เอาให้มันเนี่ยเจ๊งล่มจมขาดทุนย่อยยับไปเลย
แก้เผ็ดเหรอ แก้เผ็ดยังไงอะ
อ๋อ ฉันคิดออกละ ว่าจะแก้เผ็ดยังไงดี
เออยังไงเหรอ
ฉันก็จะใช้บริการแชมป์สุดยอดนักกินจุอย่างพี่บิวนี่ไง
ว่าไงนะ พี่เนี่ยนะ
ใช่พี่ฉันจะให้พี่เนี่ยนะไปถล่มร้านมันกินของมันทุกอย่างให้ไม่เหลือเลยภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ว่าไงนะน้ำว้าพูดจริงเหรอ
จริงสิพี่บิวเฮ้พี่บิวพี่บิวไม่อยากทำลายสถิติของตัวเองเหรอฉันเคยได้ยินมาว่าพี่บิวเนี่ยกินหมูกระทะหมดภายในเวลาสองชั่วโมงแต่คราวนี้โอกาสมันมาถึงแล้วนะพี่ที่พี่บิวเนี่ยจะกินหมูกระทะหมดภายในเวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่งถ้าเราเนี่ยนะกินหมูกระทะหมดตามเวลาที่กำหนดเนี่ยพวกเราก็จะได้กินฟรีพี่บิวได้ชื่อฉันได้แก้แค้นมันก็ยุติธรรมดีแล้วไม่ใช่เหรอพี่
อื อ่ะก็ได้ พี่ทำตามที่น้ำว้าบอกก็ได้
เจ๋งไปเลยพี่บิว งั้น เราต้องทำอะไรที่พวกมันคาดไม่ถึงสักหน่อย
คาดไม่ถึง คาดไม่ถึงอะไรอะ
ว่าไงนะ
แชมป์ยอดนักกินจุ
ใช่ ฉันเองอะ
ก็ว่าสิ กินไปแค่ชั่วโมงเดียวอ่ะ กินเยอะสักขนาดเนี้ย
นี่แก แกทำแบบนี้ทำไม
ก็เพื่อที่จะเอาคืนและแก้เผ็ดคนที่มาโกงฉันไง อีกอย่างนะ ไม่ใช่แค่นี้นะ ฉันยังถ่ายคลิปที่พวกแกเนี่ยโกงลูกค้าไว้เป็นหลักฐานส่งตำรวจอีกด้วย น้อย พวกแกโกงได้ทุกวิถีทางจริงๆเลยนะ เสร็จฉันแน่ จะว่าไปแล้วเนี่ย ก็ กดส่งให้ตำรวจเลยดีกว่า
เฮ้ย ไม่นะ อย่านะเว้ย
ไม่ทันแล้วละจ้ะ ขอโทษนะ แต่พวกแกเนี่ยเตรียมตัวปิดร้านตั้งแต่วันที่สองการเปิดร้านได้เลยไอ้พวกขี้โกง
โอ๊ย ไม่นะ เรากำลังจะเจ๊งเหรอวะเนี่ย โอ๊ย พี่อาร์มเพราะพี่คนเดียวเลย ร้านจะเจ๊งยังไม่พอ ยังจะโดนตำรวจจับอีก โอ๊ย
อะไรวะ มาโทษฉันคนเดียวได้ไงฮะนังกี้ ตอนทำอ่ะ ก็เห็นดีเห็นงามด้วยกันอ่ะ
ไม่สนเว้ย โอ๊ยหยุด ไปเถียงกันที่โรงพักนู่น ไป
ฉันขอโทษนะ อย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะ นะ
นะ ฉันขอโทษ ฉันขอโทษนะ อย่าแจ้งตำรวจจับฉันเลยนะ
นะ นะนะนะ
นะ นะ
โอ๊ย
สำนึกผิดแล้วนะขอโทษนะ
โอ้ ใช่อย่าจับฉันเลยนะ
อย่าจับฉันเลยนะ
ไม่งั้นฉันจะเอาอะไรกินกันนะ
นะ